ก็ออกมาจากป่าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Suzuki Smash นะครับ เมื่อกี้เราเอาไปทำการแก้ไขนะครับ อัดป่ามาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผ่านไปที่เรียบร้อยครับ สะใจแน่นอนครับ เตรียมส่งกับเพชรบูรณ์ รับชมคลิปครับผม Suzuki Smash เรากลับมาอีกหนึ่งครั้งเลยครับสำหรับ Suzuki Smash ใช่ใช่ใช่มา รอบนี้นะครับ เรามาทำการทดสอบอีกหนึ่งครั้งนะครับ อีกหนึ่งครั้งจากทำการแก้ไข ตอนนี้นะครับเราทำการทดสอบขึ้นเนินเนี่ยนะครับ ขึ้นไปสามรอบแล้วขึ้นสบายสบายเดี๋ยวผมจะอัดอีกหนึ่งครั้งนะครับ เจ้าของจะได้เห็นว่า Suzuki Smash คันนี้อัดได้จริง ๆ แล้วครับ สมใจผมแล้วครับ อีกสักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นเนินอีกหนึ่งครั้งครับ ชมอีกหนึ่งครั้งครับผม Suzuki Smash ครับทำการแก้งาน อัดขึ้นเนินครับ Suzuki Smash ผ่าน ผ่าน เยี่ยม ผ่านผ่านผ่านทำการแก้งานนะครับ Suzuki Smash หลังจากรอบแรกขี่ไม่ขึ้นทำการปรับแต่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ Suzuki Smash ขี่ขึ้นเนินนี้ได้สบายสบายเดี๋ยวเราจะดันขึ้นเนินอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ Suzuki Smash ไปลงไปหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ Suzuki Smash นะครับฮะมันมืดมันมืดแม่นมาทำการทดสอบอีกหนึ่งครั้งนะครับผมทดสอบมาเห็นเห็นเลยนะครับสำหรับ Suzuki Smash อัดขึ้นเนินได้แล้วนะครับ ลงไป เดี๋ยวอัดขึ้นอีกหนึ่งครั้งครับสำหรับ Suzuki Smash รับชมครับผม Smash ครับแก้ตัวอีกหนึ่งครั้งครับทำการแก้ไข Suzuki Smash โอเค Suzuki Smash ผ่านผ่านผ่านขึ้นแล้วบ่เฮ้ยผ่านแล้วนะครับผม Suzuki Smash อัดเนินนี่ผ่านแล้วนะครับ ผ่าน